บาท
โอเค
ไม่ไอ้บัตรเครดิตของเองเป็นบัตร Shopee ไง
สวัสดีครับทุกค น
cardfight ครับ
วันนี้มาอยู่กับอะไรเอ่ย Oracle กับทาจิ
โอราเคิลกับ ทาจิ
นะครับผม
ฉันเริ่มก่อน
ตัวก่อน
ดีเล่นได้ ไม่ว่าโกก็เล่นได้
เก้า
9 ใช่ไหม
เพราะมีไทจิมาให้
เพราะตูดไอตูดมันจุดอยู่
โอเค
ไลอาร์ตใหม่อีก
แต่
17
17 โอ้โห
กูไม่เอามาเล่น เพราะตาลีฟไม่มี ตาลีฟปัญหาว่าดีอ่ะ
อ๋อ
แหมขึ้นมือแต่ละที
เชี่ยวันนี้ลา
กูไม่ได้เล่นสินะนายน่ะ
เปลี่ยนหนึ่ง
เปลี่ยน 3 ใบครับผม
เปลี่ยนสอง เปลี่ยนสาม
โอ้ยพ่อมันก็โหดเกิน damage
1 2 3โอ้โห
ลุก
โอ้
ไปอีกที
ไหน
ไปอีกที
เข้ามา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  ชี้ น่ะเอามาเลย
ไปอีกทีนึง ค่อยน่ารักหน่อยตกไม่ตกที
น่ารักนะ
น่ารักของกูเลย
โอ้ย
เอาพี่เริ่มก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
เอา ข้าง ข้างข้าง
ไล่
10 29
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
พลานเทิร์น
เท่าไหร่นะ
10
10 20 24 มิด
เชิญผมครับผม draw right จั่ว
บอดเลยขนาดนั้นวะแอมนะ
คอครับผม ชาร์จ
ไป
ตี 8,000
8,000
เข้าไม่เอ่ย เข้าแหละ
ดอพาวเวน
วัดได้
วัดได้มา อย่านะ
เช็คไม่มีไงล่ะ จบเทิร์น
<laughs> เอิมเลยกู ไลท์ไม่กดเทคด้านล่าง
ไม่กดเสร็จตามนั้นด้วย
เซฟบวก5,000
แต่ ตัวนี้เมื่อลงสนามคาบาสโซบาส ดูการ์ดสองใบบนสุดเรียงจั่ว เรียง จั่ว
14
1 2 3 4 5 6 7
เออใช่
20คิดเทค
ชี้ตาย
อีกแล้ววินได้ นี่ตัวเล่น
ตีแวน 8,000
อ่า
8,000
นี่แหละที่กลัว
ป้องกันครับ
ไม่เข้าแล้ว
หนึ่งได้นะ
ไม่เข้าอะไร
มาเลย
เออใช่
คีแวนพาแวน
บวก8,000
ฉันเรียงการ์ดนะใจเย็นนะ
เขาเปิด เออ ใช่ เราลืมไง
อันนี้10
สองขี้
สองคีย์เหรอ
สี่ตอนนี้19แล้วข้างนี้
เฮ้ย
ใช่เมื่อกี้ได้
โอเค
นี่ ตัวนี้บอก5,000 14แวน
27แวน
14แวน
จบแล้ว
ป้องกัน
ผ่านเทอร์เลิน
แซนรอครับผมอุ้ย มาพอดีเลย
เขาตกทีซะ
ไลท์
ตีข้างกูหมดแน่เลย
สุดยอด
ไม่ได้ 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 ไม่ได้
โดนสีแดงแบบน่ารักน่ารัก
คอครับผม ชาร์จไป
ก็พอละ
นี่ไง ขู่ว่า
คู่หูคู่หายอ่ะ
ตีครับผมแต่2 16ตีข้าง
เอ้าตีข้างกันหรือ
ใช่แล้ว
เห็นหน้าหน่อย
skill นี้ตีครับผมกินเพื่อนหนึ่งใบ
กิน นะเฮ้ยกินล่างด้วยเหรอโอ้โห
กินล่าง
เอาไปนี้
จั่วหนึ่งใบแล้วก็
ได้ก่อน
skill ของตัวนี้โซบาส
เฮียการจวบหน้าโง่
เอาเกรดสมุติขึ้นมือหนึ่งใบครับผม
ปล่อยครับ
ไรเช็คไม่มี trigger
ดาเมจิก อิมพีเรียล
จบ turn
15
15วันตอนใด
ปล่อย
ไล CEO อามาทิลสิ
อืม
โอ้ย
เข้า เขาของอามาทิลสิ จัว
โอ้ตัวเลข
ดูท็อป ไว้บน
ไว้บนด้วย
แวนมันตีแวนเทคมันทำได้เดี๋ยวเวน
อ๋อ
ตีแว่น
ฟอน
15
เอา
ข้อโตตัว
ฟอน
ปล่อยครับผม
แปด
เช็ค front trigger
28
ว้าว
ยืนหมื่น เธอหน้าเอาหมื่น
17วัดได้
ป้องกัน
ไม่เหลือ
มิดเลย
ไม่มี
คุณหลอกดาว คุณหลอกดาว Stand and draw ครับผม
2 4 6 8 9
เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยว
เชี่ยมือเติมโคตรไว
มันหนึ่งได้ใช่ไหม เอ้ยมันหมื่นใช่ไหมเมื่อกี้หยกประกาศมาเท่าไหร่อะ
ใช่ มันหมื่น การมา
แถวหน้าบวก 3,000
24เหรอ
5,000 24
อันนี้ 17 27
เลส
ก็มิดก็ไปไง
2แดม
2 dam ได้ฮิวก่อน
โอเคฮิวได้เมื่อกี้โจฮิวใช่ไหม
ฟื้นฟู1 dam ใช่เมื่อกี้โจฮิว
ร้อย
โอเคแล้วก็
โอ้โห กูเชื่อเลย
นี่หนึ่ง
ได้
23
แหม่
วัดได้ที่ไหน23 เท่า
เล่นพลาดไปแล้ว
นี่
อืม
ไลท์ครับผม
เฮ้ย
23เท่า2ได้
อ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่รู้
เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เข้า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 
ไม่เข้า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 
ตอนนี้เท่าไหร่22เองอย่างนั้น
บนมือเท่าไหร่ครับผม
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
1 2 3 4 5 6 7
เดี๋ยวตกพลิกสักใบเลย
ไอ้จบนะ
8 9 10 11
จบดิ
ไม่น่าถามมือเขา
แต่ได้ทำอะไรได้
เล่นยังไงอ่ะตกพลิกอย่างนั้น
เลยนะ ขยับลงมาครับผม
โอเค
เอานี้
คอ
เอาไปนี้
ตีครับ skill แจกเกต
ที่ข้างหรืออะไร
หนึ่ง
สี่ ใส่สองโซ่
สอง ขออ่านข้างหน่อยนะ
ใส่โซ่แล้วโซ่ตัวหนึ่ง
ข้างถ้ามือถึงมันถูก retire ไม่ได้ถูก
ก็
มันถูก retire ไม่ได้
retire แต่ถ้าแล้วก็มือ4ใบอ่ะจะบวก6,000ต่อ6,000
เอาไปนี่เอาไปนี่
ตีข้างครับ
โอ้เชิด
ไป ไปใบนี้
เมื่อกี้ให้เกียรติไปแล้วเนาะ
โอเค
ว่า
ถ้ากูกันข้างนี่มันก็ตีข้างกูเนี่ยมันตี 22กว่าเลย
ใช่แล้ว
เราได้ใจเดี๋ยวเขา
ใช่แล้ว
เอาหัว
โมโหแล้ว
twin ได้ครับผม
ร้อน
heal trigger
ฮิวได้
ก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
heal ได้อีก
เอาทั้งสองเทคใบนี้เห็นแวนโดนไลท์ได้จั่วหนึ่ง
พลังข้างครับผม draw trigger
ว้าว
ใบได้ดับ
พลังข้าง
โอเค
ยูได้หนึ่ง
จั่วหนึ่งด้วย
แล้วก็ตีแว่น
ตี van
หรือว่าสโตริยิม
ปล่อย
การ 5,000
จบ turn ครับผม
5,000ไม่แถวหลังสามใบ
ฉันขอไลท์ อิมพีเรียลดอเตอร์แบ็กแดม
ไลท์อย่างยิ่งใหญ่
ตัดหน้าไปเลย
ฉันจะเอาปั๊มทองเนี่ยคาบาสอิมพีเรียล
นายจะเอาปั๊มทออย่างนั้นนี่เขาโกงผมนะทุกคน
สามขี
เป็นแองเฟอย่างนั้นนะ
สอง ให้ไหมล่ะสองขีสองขี
อ๋อสองขีเหรอ
หนึ่งใบเข้าโซ
ปล่อย
หนึ่งใบขึ้นมือ
ของพี่นะ
เออปล่อย
โอเค
ตาย
หนึ่งไหนที่บันได ชี้แวน
โอ้โห
คราวนี้
เรียบร้อยแล้ว
โอ้เครียงมือแล้วโอ้เครียงแล้ว
ตัวเดียว
อุ้ยรองเท้า
รอ
ฉันละเกียดแกจริงๆ
สอง
ตัวนี้ลงมาจาก
เลย
แหก
สนามนะ
พลิกไม่ตกไอ้เหี้ย
ดูท็อปสองใบ
ที่ตายไม่พูดกับเขาไง
โอ้โหนอนก้นน่ารักสมเป็นอควาฟอส
อ๋อมึงหาแดมได้แต่แรก
เก่งแล้วเนี่ย
เออเก่งแล้ว
ไอ้เหี้ยตัว
จริงๆครับ ที่ปล่อยสีแดงนี่คือพี่อ่อนให้นะครับน้อง
โซบัส
พี่อ่ะ
เฮ้ยมาว่ะ
ๆพี่แค่อ่อนให้เท่านั้นเอง
โคตรยามเลยอะ
น้อง
มาว่ะ
ยามแบบ 100% เนี่ย
มาว่ะ
พี่แบบปล่อยให้เขาสีแดงก็แบบให้ได้ใจไปหน่อยแล้วก็แบบเปิด skill พระเอกแบบเช็คฮิวตก
แม่ง
ฝันจัด
ไอประธานเนี่ยในการ์ตูนนะที่มันปล่อยทาจิชนะไป5แดมอะแล้วมันก็ร้องไห้อะ
พี่
แล้วก็ร้องไห้
เฮ้ยนายเล่นแค่นี้อย่าร้องดิไม่หรอกนายจบที่นายอ่อนเกินไป
ไม่ ไอ้นี้อยากตายแบบสุดๆเลย พี่ปล่อย
ฉันน่ะอ่อนให้นะ
ปล่อยอ่ะพี่ปล่อย
ก็ปล่อยให้แค่แบบให้เด็กมันดีใจนะครับสีแดงเอา
น้องๆนะ ก็ดีอะไร
สบายว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยามแบบ 100%
โคตรเอาไอ้สัส
เอาอะไรอีกอ่ะ
ง่ายจังเลยเขาบอกขอโฟน่ะ
ง่ายจังเลย
ไม่แปลกครับ
ตีมันสองขี้
คนโดนเด็กกระหลัวตบสัตว์ตะกี้นี่ก็น่าทุเรศกว่านะครับ
พี่ทักมีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
คน
มันเปียกอะ
พอจอพีจีครับผม
เดี๋ยวรอแห้งก่อน
ฮิว
คุณหลอกดาวอีกแล้ว
สบายว่ะเฮ้ย
อะไรผมผิดอะไรอ่ะ
คุณหลอกดาว
บวกหมื่นครับตีเวน
ทำอะไรอ่ะ
มันเปียกเลย
ทำไร
ใส่น้ำยาเยอะเกิน
ตีเวน
กี่คีครับผมคีเดียว
ทีเดียวปล่อยเถอะ
ฉันมาจากอนาคตและฉันมาเพื่อฆ่าแก
แรงมาก
เท่าไหร่นะ
อีกแล้ว
ไหนเมกาดิ
เออสงสัยต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
15 8 23 33 39
ไหนเมกาดิ ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเมกานี่อย่าหลัง
ปล่อย
โอเมก้าไม่มีของใหม่คุณเล่น
เนี่ย
โอ้ยมันอยู่ของใหม่
ไงวะ
4-2แดม
พี่ก็ใหม่กว่าผมไหม
เอาโก
โอ้คิดเยอะ
เอาโกกระต่ายไปตกให้
ไอ้ยากล่องใครนั่น
โอ้ กองหยก
อ้าว
ลองเก็บซุปเปอร์ไซยา
เอาคลิปไหม
คอครับผม
กิฟ
คลิปไหน
สกิลเมื่อลงมาชาร์จเกต1ใบ
อยู่ในนี้บอกว่า
รีไทายไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
ของตกเมก้าชัวร์อะไรเหี้ยเยอะภาพ
ไม่
ไม่
สอนแกอยู่มัน
ให้คนหัวร้อนอ่ะ
พอจะรู้แล้ว
ลองดูกันมันจะกวนตีนขนาดไหน
แอคเซลซะด้วย
4ใบ5 6
6ใบจ้า
มันต้องโกงแหละ
แต่มันยังไม่สุด
ตีข้างสกิลชาร์จได้ครับ
ฮะ
มันยังไม่สุด
ผม
มันต้องรอ 2.3 มา
นี่กะว่าจะยิงแดมเลยใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช่แล้ว
เมื่อไหร่จะถึงอาทิตย์หน้านะ
ทำไม
ทำไม
ดังไงสั่งของ
สั่งอะไรวะ
ตีข้างครับผม
ดี
50 15 20โอเคปล่อยท
ปุ้ง
ทำไม
แล้วก็
วินได้
ไม่ได้กูเลยมั้ง
ฮิวทิกเกอร์
เออ
ยังฮิวอีก
พอทางสั่งได้ทั้งสองอย่างเลย
หมดแล้ว
ฮะ
มันสั่งทั้งสองอย่าง
ฟอนต์
แต่ซื้อมอนเพิ่มไม่ทัน
เมื่อกี้พลังให้
ไม่ทันทุกมอนหมดก่อน
จะได้
ไม่กลุ่มนี้
พลัง
แคนแดงไม่มีเนี่ยหาแคนแดง
ให้นี้
โอเค
ตั้งนานไม่เจอ
ก็โอเลมอน
บวกไปก่อน 10,000
เออวอลเกมอนไง
แล้วก็อหมื่น
ไม่มีทีวีชอมอนเนี่ยมันเป็นของเติมซีพีเอา
อ่ะอหมื่นจากฟอนต์
เอาหมื่น
แซลมอนต้องไม่สายมาเลย
ฟอนต์แถวหน้าหมื่นกลับไปนี่
ใช่ หมื่น 19,000บวก
โอ้โหไอ้เหี้ย
ปล่อย
8 2
กูลองการ์ดจริงปะเนี่ย
โอ้โห
7ตีว่าน
จบเกินไหม
สอง อะไรครับเนี่ย
โอ้ my god
ในมือเขามีฐานสี่ใบ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีแต่เกรดสามเต็มมือเลย
29,000 ตีแวน
กูต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนั้นน่ะ
32
เขามีเกรดหนึ่งอยู่ไม่มีสักใบเป็นโมริคา
เฮ้ย
บนมือ
ว่าเลยอะ
ไปข้าง
เยอะ
1 2
ใน
มาก
3 4 5 6 7 8 9 10 11
เกรดสามสุดเกร่ง
แบบไปข้างในจำไรไง
12
ไอเจียซิดเอา
12
เดี๋ยวกูเล่นเด็กเหี้ยอะไรเด็กเจ็ดสิ
คือแบบใส่เกรดหนึ่งเกรดสองอย่างละ
ตีมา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 
ปล่อย
ใบที่เหลือเกรดสามหมดเลย
จบเทิร์นจ้ะ
ไอ้20หน้าไปไหนอ่ะ
เออ
เอานี่ไง
เดี๋ยวนั่นนะ
ไม่มีใครที่จะเก็บของให้น้องหน่อยเลย ใจร้ายจริงๆเลย
สาม
ไลท์
เขาเริ่มก่อน
เลนท็อป
จูขึ้นมาไล่
คุณจะหลอกได้อีกหรือไม่
นี่แหละโมนิคาว่า
บวก 5,000
เจ้า
อะไรทั้งตัว
อะไร วัดไหนดิ ไม่ใช่
คุณเป็นขี้แพ้ซึมินี่เอง
เออ
เล่นไม่ถูกเลย ยาเรโกรี
โยกไปหน้าก่อน
โยกไปหน้า
อ่ะ เมื่อคอเรามาหัว5,000
คุณกล้าโยกมาหน้าต่อท้ายจียังไง
ไป
เขา โซ่
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเล็ก
เลี้ยงสอง
ไล่จัวไล่ตลอด
ไว้ล่าง
ไป
ไปหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไว้ล่างไม่ได้ไม่ได้กดถึงแบน
โอเค
บอด
จากนั้นใบนี้เข้ามีเมื่อได้จั่วเข้าโซ
อ๋อดันมี ออเล่ไอ้เหี้ย
หมื่น
เฟลินอร์
เอลินอ
บวกหมื่น
อย่าเพิ่งอ่านเดี๋ยวเล่นให้ดู
บอกว่า
<laughs> รอดูเลย
อย่าเพิ่ง
ความกวนตีน
บวกหมื่น
อืม
ตั้งแต่ได้อะไรมาอีเวนต้าฉันแข็งแกร่ง
ให้เราแดมเดียวตลอดเลยอะเราอะ
เอ๊ะ
เยอะเลย
เขาโต
2-2แวน
เราไม่กล้าให้เยอะนะ
เนาะ
2 2
ของการ์ดหนึ่งใบลงเรียว
แล้วก็มันบวก3,000
เอ๊ะ
3 2
ที่เหลือไปเรียงใต้กอง
ไม่
อะไร
3 2
เดี๋ยวไปเล่นใหม่
3 7
อะไรวะ
อะไรวะ
พี่เอาอย่างนี้ออกแล้ว
แล้ว
มันมาได้ไง
เออ
เด็กมันหนาหน้าจริงๆอ่ะไหน
ใช่ไหม
ไม่ไอตอนใส่ไป
ขอนับหน่อย
อ๋อหน้าตอนนี้หน้าตอนใส่ข้างหน้าแล้วรวมน่าจะใช่
เปล่า เออ
ก็ว่าทำไมเด็กมันหนาวะ
37
ไม่ว่าพี่เอาออกแล้วพี่นั่งงงมาได้ไงวะ
สองได้
ส่งได้ คุณจะหลอกดาวอีกหรือไม่
เกรดหนึ่งเกรดสามเต็มไปหมด
ในมือโว้ย
โอเค
เลย ไอ้เหี้ยตอนเล่น
คุณหลอกดาว
cardinto เกรดสามไม่ขึ้นในสัตว์ตอนนี้เกรดสามเต็มมือ
สาม
เออเริ่มหยิบโปรเทค
อ่ะ
ชนะแบบชนะอาภา
คุณจะฮิวแข่งกับผมไม่ได้นะ
อาภากำลังได้ใจเลยอ่ะ
ได้ดิ
ก็ว่าอยู่นั่งคุ้นๆอยู่เอ๊ะ
แบบ แพ้แน่แต่
อะไรแปลกๆวะ
6,000
ฮิวครับ
โคตรเหี้ย
เพราะตอนที่ปรับเซตอะไรอยู่เอาออกไปแล้ว
ตัวนี้ เมื่อกี้ได้ทิกนะ ได้ทริกใบนี้บวก5,000
พอเปิด skill แค่นั้นแหละ
แล้วก็หนึ่งทิก หนึ่งทิกหนึ่งทิกบวกหมื่น
เฮ้ยตัวกูต้องเหลือมากกว่านี้ดีกว่า
อุ้ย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 โงกุลโงกุลตกแปะว่ะ
โอ้แรงมาก
โอ้ยโงกุลตกแปะยายามันเจ็บมันเจ็บ
ไอ้บวกหมื่นจากไหนเนี่ยไป
เจ็บจังเลยอ่ะ โงกุลตกแปะมันเก่งอ่ะ
เอาบวกหมื่นจากไอ้นี่นี่
ตัวเนี้ย
บวกหมื่นจาก
เราไม่เล่นกับโปรครับ
นี่ถูกแล้ว ตี15 8 23
แรงมาก
ปล่อย
33
33
อุ้ย
ได้กี่ใบเนี่ย
นั่นดิ
52
ปล่อย
ไม่เฮ้ยเดี๋ยว
รวม buddy แล้วได้ 52 ใบ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ให้เขาเสียมือเล่นเหรอ
อันหนึ่ง
นับก่อนไหม
ตอนนับ
ผมว่าเกิน
ใช่เพราะว่ามันต้องแตกได้ใบตรงนี้พอดี
ใช่
ไม่อยากจะดินเดียมครับ
ไม่อยากจูนนะเขาจะแบด เอาเกรดสวุธขึ้นมือไม่เกิน2 ใบ
แหมได้เวลาคิดมากกว่าคนอื่นเขาอีกแล้วเนี่ย
เทิร์นของผมแล้วเนาะ
โอเค
Stand and draw
50 51 52เขาชอบผม
น่า ไม่น่าจะตอนที่ไอ้นั้นแต่หยงแหละ
ตีชาร์จ
ตีใคร
1เดี๋ยวนะ
น่าตอนที่เก็บ
2
เฮ้ยตกแปะมาตายพื้นนี่หว่าชิบหายลืมไปเลย
เอาเงียบ
เอาข้างนี้
เอาข้างนี้ผมจะเล็งข้างนี้
มันต้องการข้าง
ทวินไดครับผม
เอเฟก
First check
เวนิช
Second check ไม่มีละ
เฮ้อฉันไม่ยอมแพ้หรอกกลับมาแล้วไม่ คุณตกแปะ
ตีข้างครับผม
skill เมื่อลงสนามหมดอะ
เมื่อลงสนาม
ตีข้าง เอาไปโละไป
แต่ว่ามันตอนเช็คเจอ unit มันบวกพลังให้
ใช่มันบวกพลัง
คุณจะสู้กับเด็กป้องกันอย่างนั้นเหรอ
ไก่
อ่ะรู้แล้ว
9,000 วุฒนะ
มารู้แล้ว
ย้ายเกตครับผมหนึ่งวันนี้
อ๋อเยอะเกต
หาพ่อ
ว้าวเขาไม่อยากอันนี้
เพราะ
ไม่เอา trigger 17 ใบ
ไม่เพราะพี่เอาดอออกแล้ว
ตีครับ มันได้แค่ใบเดียวนี่หว่า
เราใส่ที่ไปเพิ่ม
คุ้มไหมนะคุ้มไหมนะคุ้มไหมนะ
แล้วดองอยู่น้องประมาณนี่ไงใช่
ไม่คุ้มมาดิ มันไม่คุ้มเอาเลย
ตีแวนใช่ไหม
ตีแวนไป22,000จบเทิร์นครับผม
ใช่ครับ 1 2 3 4 5
ยก
6 8 9
ทำอย่างนี้กับพี่ยังไงครับ
5 6 7 8 9 20
เอาไปแค่ทีละ damage ก็พอแล้วครับคุณนะ เพราะเยอะมากกว่านี้ผมจะแพ้เร็วนะ
ไลท์เย่
แรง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 ใจเย็นใจเย็นพ่อใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
โปรเทค
4 5 6 7 8 9
เย็น หาอะไรยับเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไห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 ว
เข้าสู่
ขออนุญาตนะครับ
เรียงจั่ว
เขาเลียงครับท่านผู้ชมเขาโกงครับ
เรียงจั่ว จากนั้น
อะไรตกแปะตัด
ยก ทีนี้มือถึง10ใบบวกหมื่นบวกขี้
แปะปล่อยเที่ยงตาย
โอ้ยที่ยัง
ตีแว่น
เปลี่ยนไป
เท่าไหร่จ๊ะ
แพ้แล้ว
อ๋อ
17
17
นายแค่คิดไปเอง
32
เห็นไหมขนาดตัวเล่นเงียวอย่างนี้หนุ่มแพ้เลย4
47
damage นะ
เฮ้ย32ถูกละ
มึงยังมีการ์ดไลท์เว้ย
มิด
47
มิดนะ
มิดนับ
อยู่ไร
เอาข้าง
กูไม่ใช่โมนิคาว่า
อยู่ไม่ได้
สมมติเขาว่าเย็ดวิทเอาไม่ได้จั่วไร
คีนี้พลัง
น่าเริ่มก่อน
คีนี้เผานี้
ไอเฮียแล้วก่อนด้วย
บวกหมื่นเสร็จแล้วก็ได้ 2ทิก
ตัดสินแม่ง
แม่งคิวแรงมากเลย
นะ 2ทิกหมื่นให้นี้ แล้วก็คีเผานี้
ชีวิตไอ้สัตว์มันฉลาด
ป่วยไปต่อไปครับ
ตายตายตายหนีตาย
ตีแวน2คิ
เท่าไหร่ครับผม
8 8 8 2 16 26 36
เดี๋ยว
36
เกรด3กู
36 42
2คิ
พิทักษ์รักษา
<laughs> ทิ้งมาทิ้งมาไอ้สุดยอด
อยู่ดีๆก็เสียมือฟรีเฮ้ย
turn ของผม
จัว
ไม่มีใครช่วยอะไร ได้อีกแล้ว
Stand and draw
แล้วกูได้เห็น LF สักที อี
อ่ะตี
พันพ่อตัวเองอร่อยเหาะ
มิด
คือแบบเอ้
call ครับ
ย
ออกไป
ฮ่า
โอ้
มือ14ใบ
มือสี่ใบด้วย แป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน skill ของใบนี้ counter blast เมื่อตก drop zone จากช่อง
ตี
rear guard ใน turn เรา
โอเค
ขึ้นมือ
ปล่อย
call
ตีข้างไง
ใช่แล้ว คุณก็รู้นี่นะ
โอ้โห
ไม่
charge gauge ครับผม
มีได้ยังอ่านทีไม่ทำไมเออ
โอ้ก็ได้ไลท์นี่
เออ
ฐานรักฐานหลงแล้วเนี่ย
ไม่ให้
คุณจะไม่ให้ผมอย่างนั้นเหรอ twin drive
ได้ไลท์ตามสเต็ปเลยนะ
first check second check
เกลือ
อันนี้ไม่ติดอะไรใช่ไหม
ไม่ติดอะไรจ้ะ
รู้แล้วพี่ได้แล้ว
อ่ะตีมาตีมามึงคิดอะไรไม่ออกตีมายากตรงไหน
จะทำอะไรมาเนี่ย
ตีครับผมย้าย
ทำเกลือไอ้สัตว์
gauge ทั้งหมด
อ๋อไม่ได้ยิงไงพี่เหรอ
ทำเกลือ
ฮะ
ไม่ได้ยิงไงไม่ยิง
ตีแม่ง
ไม่ยิงไม่ยิง
โอ้
เราไม่ยิงถ้ายิงก็เข้าทางเขาเราไม่ยิง
เย็ดแค่ เข้าโซ่เปิด 6 หา 3
ย้าย gauge มาตรงนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเปิดก่อน
ตี van ครับผม 17
กูเจอ
ตีใคร
เด็กเฮียเฮีย
ตี van ตี van มันกดต้องตี van แล้วถ้าจะกดเทคอันนี้
อ่ะ ไปไหนต่อนะ
อ๋อต้องตีแวน
ใช่แล้ว
กูมีไว้ต่อแล้ว
ไป
อย่างนี้นี่เอง
เป็นไงล่ะ
แล้วผมก็ย้าย gauge เหลืออันนี้ใบเดียวให้ตัวนี้
สไตล์น้อยจัง
โอเคพาวแวน
ขยมขวัญมึง
คา van เป็นเท่าไหร่เอ่ย
ไม่จบการต่อสู้ที่เรียกการของคุณโจมตีฮิต
32 22 พี่ยืน 22
vangurad สำเร็จ
ผิดด้วยนะไอ้เด็ก
ตี vanguard ครับผม skill กิน
แล้วขึ้นชื่อว่าโกนะครับหลายเว็บมาก
เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
soul blast ของไอ้นี่เอาการ์ดขึ้นมือ
ไป ใน turn นี้ไอ turn ระหว่าง turn ปลายปลายอ่ะตัวนี้ไม่ถูกตีไม่ถูก
เท่าไหร่
เมื่อกี้ไม่ตก trig เลยเนาะ
ตีไก่
เย็ดที่
9เมื่อกี้ผมชาร์จ gauge ยังอะ
ขอบคุณจังเลยอ่ะ
ชาแล้ว
ชาร์จแล้วนะ9
เฮ้ยเจอเขาวะ
19 29 39
อนาคต อากาศมึงอะ มึงเจอกูทีมบ้านเบ
ไม่รู้ 39
นี่มันรังแกกูหนีเฮีย
39
39ใช่ไหม
ใช่ตี
ตัว
42
ข้าง
หนึ่งใบ
ป้อง
ตัวบัส
โอ้ยเก็บตายคู่
ตัวหนึ่งบวก3,000
<laughs>
อ่ะ
พอจะให้ก็ให้หมดเลยนะ
มีแข่งอะไรบ้าง
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้
เทคร้อย
ยังไงตีไหม
ฮิตอย่างเดียว
ฮะ
ตีไม่ตี
ปล่อยไง
แป๊บนึงเดี๋ยว
ไม่มี
ถ้าเลียฮิตอะมีเทค
เขารู้อย่างนั้น
อ๋อเรียวการ
ไม่ มันต้องอยู่ที่มือด้วยว่ามีมือหรือเปล่าเนี่ยพี่บอกไม่ได้แต่บอกตอนนี้ไม่มี
เขาตีแวนมาแล้วเขาเผาข้างอยู่ดีป่ะ
เออใช่
แวน
รู้นี่
แวนตีฮิตยังไงต้องไม่มี
โซบ้าโซเหรือไปเดี๋ยวปล่อย
ท็อป2
เด็กหมดนี้คือเราไม่แพ้ใช่ไหม
เขาดอยอะ
ทางนี้
โว้ยเอ้ยไม่ช้างกู
กดช่องเราพี่ตั๊บกดช่องเราคือเด็กหมดไม่แพ้ไหม
ภาคไหน
เด็กหมดไม่พอ
โอเค เราไม่แพ้
โอเค เราไม่แพ้
เราฆ่าตัวตายเราจะไม่แพ้
12 22 3 30
บวก 15,000
เอ้ย 2 22 22บวก32ไม่มีอะไร
บวกคี
อยู่ที่พี่สับสนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เอ
กล้าพิงหัว
เข้าโซไปเลยไอ้เหี้ย มันไส้
คิว
อ่ะเอาบาส ไปละจ้า
เข้า
เทคตัวไหนวะ
อ่ะ 19เมื่อในโอกาสโจมตีแวนการ์ดคอบาร์หนึ่งหยิบสีมือ
เข้า เข้า
เท่าไหร่
เฮ้ย
โซบะสอง
9
มันจะมากไปแล้วนะ
โซบะเกตสามสองใบ
ปล่อยไว้นะ
ไป
ทิ้งมือหนึ่งใบ
ปล่อยไว้นะ ไม่ดี
ได้เลย
เปิดเจ็ด
เพราะมันตี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กูไม่ได้แล้วลบพลังลบไปเถอะ
1 2 3
มีขี้หนึ่งใบ
โอ้อึดจริงๆครั้ง
บุกหมื่นออฟฮอด
บวกหมื่นออบอร์ดเหรอ
ตามรอยพ่อมึงเลยเนี่ยเก่งมาก
ไป
ปล่อยครับ
บุกหมื่นออฟบอด
เดี๋ยวนะ skill มัน
และอันนอก
บุกหมื่นออฟบอด
ไอ้กวาง
ไอ้กวางโซบา
ชี้หาแล้ว
โซบาบวกกวาง6,000
อุ้ย
ก็ว่านะคุ้นๆดูอีกทีไอ้กวาง
ฟาด
วัดหนึ่งไอ้วัด
เท่าไหร่อะไรได้มั่งทำอะไรได้มั่งยัง
ตัวหนึ่ง
ทำก็แต่กาดอย่างเดียวตอนนี้
ไง
ลงมา
กาดอย่างเดียวอะตอนนี้มันแรงเฉยๆ
คาบัส คาบัสไม่เขา
พีจี
พีจี
การเปลี่ยนตัวไร้ผลไอ้โง่
อุ้ย
อ่ะ19ไป
เอ๊ะบวก15,000ไปไหนมันบวกหมื่นเอาบอร์ดแล้วก็อ๋อรู้แล้วอะไรเดี๋ยวค่อยให้ปึ๊บ
คาบัสไปละ
เอ๊ะแป๊บนึงนะ
เพลงประมาณอนิเมะแบบ
12 7 9
เช็ค
The Movie
คีนี้เผานี้ บวก15,000
เออ
ดอ
ไม่ทางฉันไม่แพ้หรอกไอ้โง่
พลังนี้ จัว ทำไมกัน
เอ่อ
บวกอีก 15,000
ไปละ อ่ะ20
กี่คีแล้วเนี่ย
สองคีฝั่งนี้
อยู่
ตรงนี้2คีไอ้นี่
โง่
ใช่คีเดียว
ล่ะ
เฮ้ย
ฟาดไป การอยู่ปะ
ทำได้ไง
ก็เทิร์น
ยังมีพีจีเยอะ
โอ้ เล่นยังไงวะไอ้เหี้ย
เรามียังไงล่ะ
อีเวน
เฮ้ยมึงไล่กี่รอบแล้ว
คีเดียวเนาะ
ทีเดียว
เยอะแยะ
ผ่านเจอ <laughs> อะไรวะ
มึงลองกดการ์ดมาสิ
มีเหรอ
มือกูทิกเต็มบ้านเลยเนี่ย
ใครมาวะ โอ้โห
เฮ้ยแรงน้ำมาแล้ว
กลัวอะไรมือเยอะแยะ
เดี๋ยวลองลบพลังแล้ว
โอ้โหแม่ง
เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวให้ต่อไป
เอาจริงว่ะ
เรียกให้แค่สองใบ
กลัวอะไรมือเยอะแยะ
มือก็เยอะหลายๆเลย
โอ้ทำได้เลย
ก่อนไหมเข้ามาสอง
ชาร์จไงชาร์จให้หมดดิชาร์จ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 เลยชาร์จเด็กเอาตาย
เดี๋ยว อย่ายุฉันไม่ทำหรอกนะ
สองตัว
1 2 3 4 5 6ฉันไม่ยอมทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ
บ้าเปล่าจะกดทำมะเขืออะไรล่ะ
เพราะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งยังไงล่ะ
เดียวจังเลยอ่ะ
พอ
อีกชาร์จอีก
ชาร์จไปเลยฉันน่ะแข็งแกร่งที่สุดคอ
เป็นอะไรของมึง
ชาร์จไปอีกไงล่ะ
แวนตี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 
แวนฉันไม่ตีหรอกนะ ให้เลียตีนี่แหละ
ตีใคร
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเลียตีไอ้นี่ไงล่ะตีไป
ไปแล้ว
ตียัง
skill
คิแวนข่าวข้าง
ย้ายเกตแม่ง ย้ายเกตครับผม ผมย้ายครับผม
15
จังหวะนี้ตีได้อย่างเดียวแล้ว17ตีข้างครับผม
19
28ครับ
จบ
27ครับผม
คุณจะเล่นแบบนี้
น้อยอะไร
เอ๊ะ
ใช่ไหมล่ะ
น้อยจัง
ไม่ได้ฟินิชที่เท่ง
ใช่ครับ
คุณจะเล่นอย่างนี้งั้นผมตีครับผม skill
เอลินออีกแล้ว
เอ๊ะนี่เนา
กิน
กินเพื่อนเข้าบ้านไหมครับ
นี่ว่าหนาวนะ
เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
กูก็หนา
เข้าบ้านไหมครับ
มาไม่
ยังครับผมผมไม่ทำเด็ดขาด
ยังพอของกูเก็บ
ผมจะไม่ทำให้ deck เอาหรอก
ครับ PG
ตั้งทำอะไรทำไมโซวัสจั่วได้อะ
คุณทำ PG อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
คุณทำไปเพื่ออะไร
พี่จิน ฉันทำเพื่อการตีดิตี
มันมีเทคเลยว่านอกจาก
ตี
ตีตีตีใคร
สไลด์
กินไป
ตีใคร
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์
บอกนี่ตีเข้าบ้านนัดขึ้นมือ
โซบาส
โจมตี vanguard
โจมตี vanguard เลยทาข้าง
ปล่อย
หมื่น20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000
ใส่กี่ใบ
80,000 โอ้
80,000 แสนพอดี
แสนพอดี
ที่เต็มเลย
ขี้เต็มเลย
ตบดีใจกับหยกด้วยนะครับผม stand and
ทำเพื่ออะไรวะ แสน แตกแล้วครับแสน
เฮ้ยแตกแล้ว
draw
เดี๋ยวผมยังไม่จบ
อะไรไม่จบ
ตีครับเช็ค
ที่หัว
เย้
ตอนเนี้ยมีสองใบ
ก็อตคี
ผู้ชนะ
very good
ไม่เลยกูดไอ้เหี้ยเหี้ยเดี๋ยว
ตอนนั้นสี่เหรอสาม
เฮ้ยนานๆที
เออนานๆทีขอนานๆ
นานๆทีนะจะเอา รู้แล้วจะเอาก็เอาให้สุด
สุดยอดไป
โม้จังเลยครับเนี่ยโม
<laughs> สุดยอดครับผม
ก็เอาตายนี้แสดงว่ามันกักเกตกูมันกักแดมจนผมไม่
โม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 
มันกัดเดิมมา
ได้ใช้อ่ะ มันกักแดมจนแล้วเจมินี่ผมไม่ขึ้นด้วยนะมันเลย
29 วัน
เฮ้ย
เป็นสิ่งที่
เราไม่แพ้เราฆ่าตัวตาย
ผมไม่สามารถกดเทคหลาย ๆ อย่างได้นะถ้าเขาให้แดมผมก็ยังกดได้อยู่ จิมินี่ผมไม่ขึ้นด้วยเพราะจิมินี่ผมใส่ไม่กี่ใบเอง
สำหรับคนอื่นคนอื่นจะกล้าตีไงแต่ผมไม่กล้าไงล่ะ
จิมินี่ผมใส่2เองนะครับผมก็เลยกดแดมได้น้อย
ฉลาดมากกี่ใบวะเนี่ย เป็นแมลงสัตว์
ก็คือจริง ๆผมจะรอรับแดมแหละแต่เขาไม่ให้
แต่ว่าฝีมือไม่เหลือ
เราไม่ให้เขาหรอกครับรู้ว่าให้เขาเราต้องจบเร็วอยู่แล้วครับผมเราจะให้ยืดไป
อันนี้เดี๋ยว ไม่อันนี้เดี๋ยวข้ามไปได้
<laughs> ฮะ
ก็แปะอีกแล้วขอบคุณกับแปะ
อ๋อ